กินเลยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
Player standing.
มีซ้ายมึงตัวหนึ่งหลังมึงตัวหนึ่งอ่ะ
เอ้ามันซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายผมว่าซ้าย
ซ้าย ก็มันสโมกบีไอ้เหี้ย
หัวเกินแต่มันอยู่เอกับกูเนี่ย
มันก็ฆ่ามันดิโอ้ยเหี้ยอะไรมันก็ดันเข้าไปไอ้สัตว์
อย่างเหี้ยอะไรวะโอ้
ข้างล่าง
โอเสกเก้าสิบไอ้เหี้ยไม่ตาย
โอ
เสก้เก้าสิบ
ปิดทำไมเนี่ยไอ้ร้านมาเอาหิวก่อน
เอเพื่อนอ่ะ
Healing you. Reloading.
ข้างบนนะ
เสกจะถอยชีวิตอะ
Reloading.
เอ้ยใจเย็นทุกคนมันยังไม่วาง
โอเคสวย
สวยครับพี่
จะไปดอกข้างบน
Spike down A. Last player
โอ้
โอ้โห
standing.
แบงค์เพื่อนระยะไกลอย่าคลิกขวาเพื่อนเอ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 เพื่อน
เออกูรู้แล้วกูเก็บออฟก่อน
อารมณ์ เฮ้ยสวยครับ
มึงก็ยิงมันดิ
ไปอีกตัวได้ไหมอ่ะสวยครับสวยครับอื้อหือ
เฮ้ย อืมเฮ้ยมึงไปเก็บปืนมันมาดิ
เก็บเชี่ยอะไรมันอยู่ heaven heaven หมดเลย heaven หมดเลย heaven หมดเลยพูดแค่นั้นพูดแค่นั้นอ่ะอ่าพลสเปรย์ใครวะ
แหม เออชิลกันคนสักที
<laughs> ไหนอะไห นอะ
One enemy remaining.
ไหน บี
เสียง
บีบี
บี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 อย่าเพิ่งตายนะฉันกำลังจะไป
ตายแล้ว
มาแล้วเพื่อน
เฮ้ยมิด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 
โอเคผมฝากดู mid ด้วยนะพี่
ไม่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 
mid แตก mid แตกฮัลโหลฮัลโหลกายฮัลโหล
อุ้ย <laughs> สลด
เฮ้ย
มันวางกล้อง
ว่ามันไป A แน่เลยว่ะไป
There.
A ไป A ไป A เฮียไป A สัตว์
ยังเสียงยังอยู่บีนะเอ้ยจำจำไปแล้ว
ดักแม่ง heaven รอบนี้ไป B ชัวร์จิตสัมผัสระดับหมอลำบอกกูมา
หมอลำเลยเหรอบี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 
อ่า B
Go get him.
ดู heaven ไว้ดีกว่าวะ
มาแล้วพี่พี่พี่
ไอ้แบงค์ปาระเบิดเบรกพี่ปาระเบิดเบรกตรงนี้ดิ
ดูไว้ ก่อนมันโล
พี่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 หิวให้หน่อย
For you.
มาแล้วมาแล้ว
เรือรถไปเท่าไหร่น่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอุมิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เจาะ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 
Oh, Ushabaran.
สวยดี
อีเหรอยืนทับลาย
วางบีวางบีวางบีแล้ว
Spike planted.
เออไปตายไป
โอ้ยโอ้หัวใจจะ วายหัวใจจะวายไอ้สัตว์พี่
I know exactly
เฮ้ย
ยิงมันแล้วอยู่ขวา
มันอยู่ไหนอ่ะ
เอาดิ
Last player standing.
โอ้โหอยู่บนตัวหนึ่งลบไปสี่สิบ
โอ้กูรู้ว่าไม่มีใครแล้วกูจะเดินไป
เหลือ
heaven
พี่ว่ามาบีอีกแน่เลยวะ
เนาะ
อ่ามาบีมันก็ตายดิ
มันจะเล่นมันจะมาเจาะเฮเว่นสองคนอะ
ถุงยอม <laughs> อันนี้น่าจะไปเอหรือเปล่า
โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวโดนแฟด เวบีเอาลูกกระสุนเจาะหัวกระบาลซะหน่อย
Prepare for hellfire!
แต่ว่าทำไมเสียงวาร์ปมันใกล้ๆกูวะ เก่งมากกูมิน เฮ้ยไอ้แค่ร้อยยี่สิบไม่ตาย what the fuck
อุ้ยเฮีย
ยูยูรุโลมากแล้วก็คิวจอยสี่สิบ
เข้าใจแล้วล่ะ
โอ้นะสุดท้ายมันไม่โดนคิวจอยดิ
เก็บหมดแล้วนะ
ชุบกูดิมินมึงชุบกูดิกูอยู่ตรงนั้นแหละ เอาดิเอาดิ
วางวาง
พี่อะลงไปไม่ได้
Spike planted. One enemy remaining.
<laughs> ที่ไหนวะ เฮ้ยเสียงเสียงมันอยู่ข้างหลังนะ
เอเว่น เดียด
สวยค่ะ
แม่งโคตรโลอ่ะโดนกูลงไปร้อยยี่สิบทีเดียว
แบตโทรศัพท์จะหมดอีกแล้วที่ชาร์จอยู่ไหนวะ
I'm the last thing they'll see before they die. Lucky them.
ให้เก็บมาเลย
อาตีไปเลยแบงค์อาตีไปใน
Spike planted.
site อยู่ใน site หมดเลยใช่อยู่ใน site หมดเลย อาตีไปเลยไอ้หนุ่มไอ้ หนุ่ม
Last player standing.
มีซ้ายมึงตัวหนึ่ง หลังมึงตัวหนึ่งอ่ะ
เอ้า มัน ซ้ายซ้ายซ้าย
หมายถึงว่าซ้ายไม่ใช่ซ้ายตรงนั้นอ่ะคือซ้ายที่บูมบอทมันไปหา
ซ้าย ไม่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 แค่บูมินเนี่ยกูเลยไม่เชื่อใจมึงเลย
อะไรวะก็บอกว่าซ้ายตรงบูมบอทตัวหนึ่งแล้วก็มีหน้าไอ้ไซ
มึงไม่ได้พูดคำว่าบูมบอทเลยพูดว่าซ้าย
กับไม่
เฮ้ยบี
เอ้ยบี
Bomb buddy out.
เอ้าโดนโดนใครโดน skill กู
โม้เปล่าโดนอะไรมั่วแล้ว ไม่รู้นี้ไปตรงท่อน้ำตุยหลังเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใคร
มันยังไม่เข้า
แล้วอ่ะ
เออพี่พี่น่าจะวอลบูทนะ
ไปแล้ว มันไปแล้วอะ
ไม่เห็นกูจริงดิเหี้ย ขออนุญาตจำสแกร์
วิ
ไป
แกวฉีดสเปรย์เหรอสเปรย์น้องน่ารัก
มันต้องทำอะไรอยู่ตรงนี้จ้าน้องสาว เดี๋ยวนะอยู่เอแล้วมั้งเนี่ย
ก็หลงทาง อะไรจะ
จับสแกร์จัด
อุ้ยเท่านั้นเท่านั้น
น่าจะมาเข้าบีนะ
เข้าบีเข้าบีเดินมาบี
You will the battle. I'm not tired. Are you?
หกหกว่ะ
ข้อไหนเนี่ย
ข้อไหนดีท่านปรมาจารย์แบงค์ อ๋ออ๋อนะบล็อก
จบเกมนี้ไปกรอกน้ำแล้ว
ก่อทำไมน้ำโอรู้อยู่
Last player
โอ๊ะ
แต่
standing.
ก็เหลือเลยนะ
โอ้เศษฝั่งเขาเก่งเกิน
เดี๋ยวฝั่งเราต้องเอาบ้างแล้ว
โอ้
เอาเลยเสกตัวพีค
Okay, I only have like seventy-eight grenades left. Hopefully that's enough.
ความ ง่ายกว่าปะวะ
ก็ไหนเดี๋ยววะ ว่าเราไปล่อตีนตรงบีแล้วมาเอดีกว่า มาพี่ตัวถือสไปซ์
ไป
มันมีไซเฟอร์แหละมันกัน วันเวสโมกอีกโคตรน่า
เฮีย โอ้ตายกันหมดแล้ว
รอสโมกหมดพี่ พี่ดูหลังให้หน่อยดิ
น่าจะมี น่าจะมีเสียงกระโดด ตาตาเพชร
เอ๊ะ เข้าได้ปะวะ
Cutting their vision.
Last player standing.
เอ่อบีมร้อยยี่สิบพี่โคตรเจ็บอะอยู่เฮเว่น
You fought well.
พี่ฮิวตัวเองก่อนก็ได้
หลัง
ไม่ มีจริงอย่างจริง
<laughs> อย่าไปใกล้นะอย่าไปใกล้นะ
ไม่อยากอยู่ตรงนั้นเลยอะไม่สมมติแบบเห็นแค่ตีนอะ โอ้ยโอ้ย
ไปดิไปดิ
สวย สวยสวยดิ สวยดิ ใครอ๋อ อ๋อ
Satchel out.
ไปแล้วผมเปิดได้แล้วเด็กๆสามสาม
Spike down B.
เชี่ยตก
เท่า พี่ฮิวได้ปะฮิวให้ไซเฟอร์เอ้ยเฮเว่น
Last player standing.
เนี่ย
มึงเล่นนี่อีกแล้วเหรออีปืนเฮีย
กูระเบื่อ
เฮ้ย
อคติกับเศษฝั่งนั้นอะ
การที่
แบงค์มึงเดินเปิดดิสัตว์
คิวเศษฝั่งนั้นได้ก็ดีละ
You shall receive.
กูต้องการตัวเปิดที่ไม่ใช่กู
ไอเอเนี่ยสัส
ไปเออะเอก็ได้ไปเอขึ้นเฮเว่นนะผมว่าน่าจะง่าย
Try again อืม
เพราะว่าคิวจอยมันเอาป้อมมายิงอะเอาป้อมมาล่อส้นตีนอะ เฮเว่นน่ะ
เข้าไปจริง
อ๋อ หนูแบงค์หนูวิ่งมาเลยเร็วลูก
Molly.
มึงโดดไปเฮเว่นนะปะระวัง สวย ถึงมันจะไม่เก่งเหอะไอ้นั่นอะ
Oh,
อีคิวจอยชอบอยู่ตรงนั้นนะ
เดี๋ยวดู
ก็จะรอไหมวะ
Hiding.
รอก็ได้ ไปยิงก็
ไม่มีบีเลยนะ ออกมาแบงค์ เออไม่ต้องออกก็ได้ให้หนึ่ง จะไปบีปะ
<laughs>
ไม่มีบีนะเมื่อกี้ไม่มีตัวด้านหลังเลย
จะไปเหรอ
สวยไม่ต้องไปแล้วพี่เข้าเถอะ
เฮ้ยแต่ว่าเออสองตัว
เพราะว่าจำนวนน้อยละขวา
ว้า ปอไปปอ
Spike down A. One enemy.
ไหนอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยบีดจะฆ่ากู
บินมา
เออไอ้บีมนั่นแหละ มันนันติใส่ผมซึ่งเลือดเหลือโคตรน้อย
อ่ะ
จะวอบีป่ะ
โอ้
ตกใจดีเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไฟใครวะ
ไปเรา
ไปเพื่อนเอ้ยไม่ไม่ใช่เพื่อน โอ้โหอยู่เลยกัน
ไปเพื่อน
ว่าโรเทตเถอะ
เฮีย
โคตรเหี้ยเลยอ่ะ อ๋อกูไม่คิดว่ามันจะดักตรงนั้นต่อคิดว่าแบบมันจะไปบีไปเอไปช่วยเพื่อนแล้วไอ้สัตว์ เลยดักต่ออีกนะเนี่ย
ไม่แล้วแล้วแบบไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ
พี่สามตัวเองผมพี่ทำได้แล้ว
สามตัว
เฮเบนเฮเบน
ว่ามีตัวข้าง
เออน่าจะแพนเปิดนะพี่น่าจะแพนอีกตรง
ลงมาแล้ว
มันจะเดินมา defuse ใช่ผม
Headshot.
มีหลังตัวนึง
ล้างล้างล้าง
One enemy remaining.
ลบลบ
No charges left.
พี่
ดีฟิวไอ้ภูมินไอ้รีไวไอ้ภูมินมาก็ได้
ไกล เกิน
No charges left.
มันไกลอ่ะ ผมว่าหลอกไปนะก็หลอก ไปเลยไม่หลอกแล้วฮะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ช้าเกิน
ไม่เป็นไรพี่
Who am I?
อย่างเยอะรีบมาช่วยเพื่อนแล้ว
เฮ้ยมึงจะบังกูทำไม
Last player standing.
อ๋อไอ้เหี้ย สองตัวเองแบงค์มึงอติเล่นนะใครวะ
กับผี
มึงอติใส่ใครวะ
เพื่อนกูอย่างอ่ะ
กูไม่เข้าใจกูแล้วกูแล้วมานานแล้ว
โอ้โห
มึงเล่นกับใครอยู่วะแบงค์ มีแล้วมียังยังดักกู
Match point.
Just violence.
อยู่มึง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 เล่นกับใครอยู่เพื่อน
นี่ไงสองตัวเนี่ยที่กูยิงได้
กูนึกว่าไม่เห็นอติใส่ใครวะ
เนี่ยมันโดนกูไปตั้งร้อยยี่สิบเอ็ดไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ยกูเราแพ้เลยดิ
กวนตีว่าว่าวกวนตีว่าว่าวกูจะตีทำไมวะเพื่อนนี่ นอกจากกูเห็นมันแล้วกูยิงมันไม่ไม่โดนอ่ะตีว่าว ไม่เห็นแต่ว่ากูสัมผัสได้ว่าแม่งจะมา จิตสัมผัสระดับหมอลำกูมันบอก
อ๋อทำไมกูถือ
โอ้
โอ้โห
อะไรเนี่ย
หวยยาโกดินเลจิโด
อ้าเจ็บ
ชุบด้วยวะพี่
กูโดนอะไร ชุบได้แต่
เฮ้ยทำไมมันโถม ทำไมมันโถมไปเอหมดเลยวะ
แป๊บ <laughs> แป๊บนะ
วอลปิดโอ้
Last player standing.
เฮ้ยทำไมมันโถมไปเอหมดเลยวะ
แพ้ละแพ้ละแพ้ละ
Down A.
Kill my ally.
อ๋อทำไมมันโถมไปเอหมดเลยวะ
Oh, you should run.
เหี้ยไอสัตว์
ขอบคุณเพิ่มความมั่นใจให้กูอะขอบใจมาก
เฮ้ยลูกกวาบยูรู้อยู่แถวนี้เหรอ
หลังอ่ะหลังอ่ะแบงค์หลังอ่ะ
ลูกกวาบยูรู้ อยู่ตรงซอกขวา
หายละ เฮีย
คืออะไรภาษาอะไร
มันอาจจะเล่นตัวไซเฟอร์มากกว่าตัวอื่นนะมันโซว่าก็ได้ไอ้เฮีย
เดี๋ยววะเพื่อน เนี่ยโชว์เก็บห้าเลย สี่สิบวิเก็บห้าเอ้ยเมื่อกี้เห็นหวย
โอ้ยจัดจัดจัด
เปล่า
เฮ้ยโหนสลิงขึ้นมา
เฮ้ยสลิงขึ้นมา
เกมนี้ไม่ใช่เกม
อีเจ็บฝั่งนั้นน่ะ โอ้โหสามสิบ